สวัสดีครับผม วันนี้ผมเอาขวานนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ อ่านว่าอะไรอ่ะ Husqvarna นะครับ ไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะครับ ภาษาน่าจะทางฝั่งนู้นนะ สวีเดนนะครับ Made in Sweden นะครับผม มันไม่ใช่ขวานเก่านะ มันเป็นขวานปัจจุบันนี่แหละนะครับ หาซื้อได้ไม่ยากนะครับ ยากไหมไม่รู้เหมือนกันโทษที เอฟ ซี ฝากขายนะครับ ราคาในเพจ สามพันสองร้อย บาทนะครับ เอฟ ซี ฝากขาย สองพันแปดร้อย บาทนะครับผม และเล่มอื่นเอามาทำไม เอามาเป็นพ็อปเฉยๆครับ <laughs> เพราะว่าวางอันเดียวเดี๋ยวมันจะ มันจะดูเหงาๆ ดูไม่สวยนะครับ อันนี้เป็นขวานใช้งานผมนะ นะครับ Palm Axe นะครับ ขวานเก่านะครับ น่าจะประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ปีนะครับผม ให้ดูเฉยๆนะ ผมชอบน้ำหนักที่หัวมันนะครับ หนักมากนะครับ อันนี้หนักกำลังดีนะครับ ของสไตล์ทางฝั่งสวีเดนนะครับผม เขาจะคำนวณเรื่องน้ำหนักหัวพร้อมกับทางด้ามขวานนะครับ ว่าน้ำหนักหัวขนาดนี้ด้ามขวานต้องยาวเท่าไหร่นะครับ เขาจะมีเป็นทฤษฎีเลยนะ ไม่ได้ว่าทำขวานมาไม่ว่าจะเป็นหัวเล็กหัวใหญ่ขนาดไหนและใช้ด้ามเท่าไหร่ก็ได้ ตามใจชอบเนี่ยครับ อ่า ไม่ใช่นะครับผม เขาจะมีขนาดหัวแล้วก็ความยาวด้ามให้มันแมทและเหมาะสมกันกับการใช้งานนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันทางฝั่งสวีเดนเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะเป็นยี่ห้อ เอช บี นะครับ Made in Sweden นะครับ อันนี้ใช้งานมาสมบุสมบันมากนะครับ ดูสภาพนะครับ รับเพิ่งรับคมใหม่นะครับ มีคลิปรับคมให้ดูแล้วนะครับ ไม่พูดเยอะนะครับ แค่เอามาเปรียบเทียบเป็นพ็อปให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับผม พวกนี้นะครับ เขาจะมีขนาดหัวแล้วก็น้ำหนัก แล้วก็ความยาวด้ามนะครับ สัมพันธ์กันหมดนะครับผม อ่ะ มาดูเล่มนี้นะครับ เล่มที่เพื่อนฝากขายนะครับ ที่ เอฟ ซี ผมฝากขายเป็นแคมปิ้งนะครับผม ผมไม่ได้รับใหม่ให้นะครับผม ผมให้มันไปแบบนี้เลยนะครับ ของโรงงานเลยนะครับ คมอาจจะไม่สะใจนะครับผม อยากได้คมขีดกระดาษก็ไปรับเอาเองนะครับ แต่ถ้าใช้สับไม้สบายไม่เหลือนะครับผม ลักษณะการทำลิ่มนะครับ ก็มีตอกลิ่มทองเหลือง ทองเหลืองหรือเหล็กนะครับ จะเป็นท่อลงไปอัดอีกทีหนึ่ง มันมีลิ่มตรงกลางนะครับ ไม้นะครับ ไม้ของเขา บางคนจะบอกว่าไม้ของเขาจะดีหรอ ดูเบาๆ ดูไม่แข็งแรงเหมือนไม้บ้านเรา ขอบอกว่าเหนียวมากนะครับ เหนียวมากนะครับ เพราะว่าผมใช้อยู่ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ โอเคอ่ะ ใช้อยู่อันไหนนี่ อันเนี้ยเนี่ย หกสิบเจ็ดสิบ ปีเนี่ยครับ ไม้ของเขาเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นพวกกลุ่มตระกูลไม้สนนะครับ เหนียวนะครับ มันมีความเหนียวนะครับ ผมจะทำอะไร วัดความยาวนะครับผม สิบห้า นิ้วนะครับผม คม คมขวานนะครับ สามนิ้วนะครับผม ความยาวตรงนี้นะครับ เอ่อ ห้านิ้วครึ่งนะครับ อันนี้ประมาณไม่ถึงหนึ่งนิ้วนะครับ ตรงนี้ขาดหนึ่งนิ้วไปหนึ่งหุนนะครับผม ตาขวานนะครับ น้ำหนัก มันมองไม่เห็นผมต้องขออภัยนะ ตรงนี้มันแสงมันสะท้อนนะครับ ตอนนี้ศูนย์กรัมแล้ว เจ็ดร้อยสามสิบสามกรัมนะครับผม ถ้าเฉพาะหัวก็น่าจะประมาณ ห้าร้อย กรัม หรือ หกร้อย กรัมนะครับ โดยประมาณนะ มันน่าจะพอๆกับอันเนี้ยนะครับ เนี่ย หกร้อย กรัม อันนี้น่าจะ ห้าร้อย กรัม เพราะมันเล็กกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ หกร้อย กรัมนะครับ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ปอนด์นะครับ อันนี้น่าจะ ห้าร้อย กรัม เฉพาะส่วนหัวนะ ครึ่งกิโลนะครับผม ห้าร้อย กรัม ทำมาสวยเลยนะ นะครับ ใช้งานดีนะ ขวานสวีเดนนะครับ เดี๋ยวผมเก็บอันนี้ก่อน เกะกะ มาพร้อมซองนะครับ ซองเดี๋ยวผมเช็ดให้หน่อย มันจะดูเก่าๆ เพราะว่าเจ้าของบอกว่านอนตู้ น่าจะนอนตู้มานานแล้วนะครับ เก่าแบบ ซอง ซองเก่าเลยนะครับ มาเช็ดให้มันเงาๆก็สวยดีเหมือนกันนะ นะครับ ดี ดีตรงที่ว่ามีซองมาให้ด้วยนะครับผม ปลอดภัยนะครับ จะพกจะอะไรนะครับ นี่วิธีการของเขานะ แล้วก็ดึงล็อกนะครับ ดึงล็อก ย้อนมาผูกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ได้ ตรงนี้ให้พื้นที่เหลือหน่อยนะครับ ก็จะผูกกันได้ ก็จะประมาณนี้นะ แต่ผมไม่ได้ ไม่ได้ผูกไปให้นะ นะครับ ก็ปลอดภัยแน่นอน หนามากนะครับ มีกันคมตรงนี้ให้อีกชั้นหนึ่งนะครับผม เห็นไหมนะครับ หนามากนะครับ ซองนี่ถ้าจ้างทำก็แบบนี้ก็น่าจะมีหกร้อยซะมั้งนะครับ หนาๆแบบนี้นะ นะครับ ต้องหนาแบบนี้นะครับผม โอเค ซองผ่าน ด้ามผ่าน หัวผ่านนะครับ ราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับ เอฟ ซี ฝากขายนะครับผม มีเจ้าของแล้ว จองแล้ว ทั้งหมด ทีแรกมี สาม คิว คิวแรกพี่แกยกเลิกนะครับ ก็ผมก็หลุดไปให้คิวสองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแจ้งคิวสองว่ารับไหมนะครับ ถ้ารับก็จบ ถ้าไม่รับก็ไปที่คิวสามนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมลงลงรูปไว้ในในแถบชุมชนนะครับ ว่าจะมีของมานะครับ ถ้าใครสนใจทักมาจองได้ทั้งหมดนะครับ ผมจะให้คิวหนึ่งนะครับ พอให้คิวหนึ่งปุ๊บดูรีวิวแล้วไม่ชอบสละสิทธิ์ได้นะครับ ผมไม่ได้ว่าจองแล้วจะต้องเอานะครับผม คือบางทีเห็นแต่รูปยังไม่โอเค แต่พอมาดูรีวิวแล้วโอ้โทษ เห็นแต่รูปโอเค แต่พอมาดูรีวิวแล้วไม่โอเค เล็กไปใหญ่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ สละสิทธิ์ได้หมดนะครับ ไม่มีปัญหานะครับผม ไม่ต้องมัดจำไม่ต้องอะไรด้วยนะครับ แค่จองก็รู้กันนะครับ โอเค ผมเช็ดเล่มอื่น อันนี้เหรอ ผมชอบเล่มนี้ <laughs> ยังไงผมก็จ้องยังไงผมก็ยังคงชอบเล่มนี้อยู่นะครับ หนึ่ง เพราะว่ามันคลาสสิกนะครับ American Axe นะครับผม National Pattern นะครับ ปีประมาณปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ เจ็ดสิบ ปีนะครับผม ยังใช้ได้ดีอยู่เลยนะครับ เล่มนี้นะครับ ก็เป็นของสวีเดนเหมือนกัน ใช้งานเหมือนกัน ดูสภาพนะครับ หัวเยินหมดเลยนะครับ ทั้งตอก ทั้งอะไรนะครับ ฟันลงดิน ฟันโคนไม้ ฟันหิน ฟันอะไรเงี้ยครับ มันก็มีบิ่นมีอะไรตามสภาพการใช้งานนะครับผม แต่ว่ามันใช้งานไง ไม่เสียดาย แล้วมันก็ดีนะครับ สะใจนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับ ผมมี Facebook แล้วนะนะครับ ชื่อเพจนะครับ มีดและขวานเหมือนกันนะครับผม Knife and Axe นะครับผม ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเนาะ พูดคุยกันได้นะครับผม แต่หลักๆในการสั่งซื้อนะครับ จะทางไลน์นะครับ เพราะว่ามันโน้ตได้นะครับ และผมจะโน้ตไว้ทางไลน์นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ ที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ